เตรียมตัวออกเดินทางได้
จุ๊บไป
ชื่อเหม่งมาแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Japan and Friends
วันนี้พวกเราเตรียมตัวกันไปคลองมะเดื่อ
โยโย่
เตรียมตัวไปคลองมะเดื่อไม่เคยไปเลยทั้งที่เราอ่ะมานครนายกที่แรกที่จะแวะก็คือร้านหมูปิ้งค่ะสกายรีเควส
เฮ้ย ใช่เหรอ
<laughs> location ตรงนี้นะหมูปิ้งอร่อยมากทุกคน
เราหาเจอเพราะว่า
หาเจอเพราะเขาที่เราถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็หาจาก iPhone คนละ5 ไม้ปะ
ได้ค่ะ
เอาเผ็ด
เผ็ดแป้งเอาเผ็ดเผ็ด
อาหารเช้ากับกลางวันของเราเพราะเราไม่รู้ว่าสกายจะหิวไหม <laughs> หมาคะนั่งแถวในแถวในชิดในผู้โดยสารคะ
ทำไมอ่ะ
ผู้โดยสารอย่าเดินเล่นค่ะผู้โดยสารเข้าที่ด้วยค่ะรัดเข็มขัดด้วยนะคะผู้โดยสารคะ
คงจะฟังครับ
ฮะ
ผู้โดยสารคงจะฟัง
ผู้โดยสารคะพี่โอเขาเป็นเจ้าของเพจอย่าตามกูหลงเดี๋ยวจะนินทาพี่โอให้ฟังขับรถใช่ไหมแล้วเขาก็เปิด
หลงลืมอะไรวะน่ะ
GPS ขึ้นไปปุ๊บแป้นก็เปิด GPS ของแป้นด้วยเพราะว่าแป้นยังไม่ไว้ใจพี่โอก็แบบขับผ่านไอ้ทางที่จะเลี้ยวไปทางด่วนอะไอเราก็แบบเฮ้ยทำไมพี่โอไม่ขึ้นทางด่วนวะก็งงก็สงสัยถ้าเกิดว่าขึ้นทางด่วนเนี่ยมันจะเร็วไปประมาณครึ่งชั่วโมงพี่โอบอกว่าผมเปิดเป็นโหมดมอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> โอ้โหรถติดแบบฉ่ำเลยอะเพิ่มไปอีกครึ่งชั่วโมงเพราะพี่โอ <laughs> ใจดีแค่รักแม่ใจดีอยากมาอยู่กับแม่พอใจดีมาอยู่กับแม่ปุ๊บใจดีก็เนี่ยเรียบร้อยเลยสกายดูดินี่เราก็ถึงต้นคลองมะเดื่อปะ
แล้วนี่ไม่ใช่สวนลุงพรเนี่ย
เอาสวนลุงพรเหรอเนี่ย
นี่ยังอยู่ในโซนสวนลุงพร
อ๋อยังไม่ถึงคลองมะเดื่อแต่รถเราก็เหมือนกับว่าจะไปไม่ได้แล้วนะ
ใช่ ตอนเนี้ย
<laughs> เพราะชาวบ้านแถวนี้เขาก็ มีของขายมีเหมือนแบบชีวิตของเขาอยู่ในนี้กันนะเนาะเราก็มาถึงจุดเปลี่ยนรถก็จะนั่งรถ ออฟโรดกันไปใจเย็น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 อ้าวใจดีใจดีรีบทำไมลูกมันก็ไปเหมือนกันแหละเป็นเฮ้ยใจดีใจดีวันนี้เราจะไปออฟโรด
สู่อิสระภาพ
โรดไป
Catch me if you can.
เอาใส่จุงไว้ก่อนเลย
เป็นไงครับ คุณแป้น ไม่ต้องขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวจุ๊มเหม่งนำทางให้พี่
ยังไม่ทันไรเลย
เมื่อกี้พี่ก็ถามว่ามันจะพุ่งลงไหม ไม่เห็นภาพเมื่อกี้เหรอพี่
สุดยอด
ไปก่อน
ไปแง่จับอยู่
เออ
ยังไม่ทันไรเลย
อย่า
ยืดเส้นยืดเส้นคุณบอกจะไปคลองมะเดื่อก็ต้องยืดเส้นกันหน่อย
เรา มาเดี๋ยวพี่จับให้ตัวหนึ่งเอาเจไดมา
จับก็ได้ไม่ต้องจับก็ได้ จีไดไม่ต้องจับก็ได้
ไอ้นี่มาเร็วเล่นน้ำ
อย่าบิ้วอย่าบิ้ว เจได
พี่จับหมาไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้
เอาดีๆนะเอาพอพี่นั่งเจไดก็นั่งตามไง
กลัวกล้องร่วง
เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว
ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเขาให้ตากล้องไป block shot ที่ทำเนียนๆเหมือนหนุนรถข้าม
โอเค
เตรียมตัวออกเดินทางได้
อุ้ย อุ้ยโอ้โหดูทีมงานของเรา มาเร็ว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  ที่มองนี่คือไม่มองอะไรนะมองตากล้องอุ้ยน้ำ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 ไปได้เลยค่ะโอ้ย สุดยอดคือหลังจากทริปที่แล้วที่เราไปแบบลุยโคลนมาเราก็จะไม่มีใครใส่เสื้อสีขาวอีกต่อไปเวลามานครนายกถึงแม้ว่าทริปนั้นมันจะไม่มีอะไรแต่เราก็เสียวกันหมดแล้วตอนนี้
มาสมบุกสมบันกันต่อนะครับ
จริงๆเรามาหน้าที่แบบน้ำยังไม่สูงมากเท่าไหร่ก็ดีไม่ต้องอันตรายมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำลึกเราก็เสียว โหดูดิ มีเสียงแบบ มีหมอกข้างบนเขาด้วย มีเสียงแบบว่า เข้ามาลึกมันก็จะมีเสียงธรรมชาติคือถ้าเกิดว่าเอารถลงมาคงแย่อะเพราะว่ามันออฟโรดหนักมากอะ เจไดจะหลับแล้ว เจไดบอกว่า เจไดจะหลับแล้ว ลงได้ไหม
พอมาก
ดันไม่ลองก่อนด้วยนะ
ตอนใส่มามันปกติไงพอจุ่มน้ำปุ๊บเรียบร้อย
อุ้ยน้ำตกมาแล้วน้ำตกมาแล้วโอ้ย เดี๋ยวเราจะไปสำรวจสถานที่ว่าเราจะไปเล่นน้ำตรงไหนดี แต่ว่าเราจะให้เจไดอ่ะให้เจไดเขา explore เพราะว่าเจไดน่าจะเรียบร้อยอ้าว
โอ้ไปแล้ว ยังพูดไม่ทันจบเลยว่าเรียบร้อย
ในใจคือแบบเจไดจะเดินเคียงข้างกับเราใช่ไหม โนจ้ะโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นน้ำแบบชิลๆตรงไหนคะคืออุทยาน
เนี่ยไอ้ข้างหลังค่ะเขตข้างหลัง
อ๋อแต่ตรงนี้
เป็นอุทยานตรงนี้ลงได้
ลงได้มาแล้วมาแล้วส่งใบมาแล้ว
โอเคค่อยๆค่อยๆโอเคค่อยๆลง
ตรงมาแล้ ว เฮ้ยมันสวยนะมันแบบดูดิต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยอ่ะเนี่ยข้างบนอ่ะ
มันบิดเนาะมันบิด
สวยมากเลยอ่ะปกติน้ำที่เขื่อนที่เราไปเล่นกันอ่ะมันจะน้ำไม่เยอะอย่างนี้ใช่ป่ะมันจะแค่ค่อนขาหรือว่าแบบส่วนใหญ่หมาเขาก็จะไม่ให้หมาเขาไปเล่นไงเพราะว่ามันจะมีนักท่องเที่ยวแล้วพอมีนักท่องเที่ยวเราก็ไม่กล้าปล่อยไงเพราะหมาเราจะไปขโมยไก่เขากินอะไรเงี้ย
อืม อืม
นึกออกว่า
ดูเหม่งชอบมากเลย
เป็นไงได้ลงน้ำสมใจแล้วไปต้นน้ำกันดีกว่าเราจะได้เล่นน้ำแบบชิลๆ
เอ้ยดูน้องตัวจิ๋วดิโอ้ โหไปแล้ว
คือหมา เดี๋ยวให้ดูก็จะอารมณ์ว่าเดินถึงอ่ะทุกคนมันไม่ได้แบบ อ้าว เดี๋ยวก่อนดูดิ น้ำใสกิ้งเลย มีปลาเจไดอยู่ตัวหนึ่ง ใจดี จูเมง เหมือนมาคนเดียวเลยวะอุ้ยเจไดมาหา อุ้ยอภิชาตบุตรของเรา เจไดมาแล้วของเราอุ้ย รักรักรักตามมาเหรอ
จุ๊มเหม่งมาแล้วจุ๊มเหม่งมาแล้ว
อุ้ยผีเสื้อเต็มไปหมดเลย เจไดไหวไหม อุ้ย
จุ๊มเหม่งมาแล้ว
ใจดีใจดีมานี่เร็วใจดี
ใจดีมาแล้ว
ใจดีมาเร็วขณะที่เราลำบากเนี่ย ไม่มีใครมาหาเราเลยโอ้มาเร็ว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  มาเร็ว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 เฮ้ย เฮ้ย
ชื่อเหม่งมาแล้ว
เฮ้ ย ชอบไหมชอบไหม ตรงนี้ลึกมากเลยพี่บอม
เย้ ล้มแล้ว
เอาหมาไม่มาเล่นเหรอคะ เดี๋ยวนะ มาเร็วมาเร็วหมา enjoy อยู่กับธรรมชาติค่ะไม่มีใครเล่นน้ำเลยอ่ะ แล้วแบบ เราอุตส่าห์ลงมาเพื่อที่จะให้หมาเล่นหมาไม่เล่นเศร้าอ่ะ <laughs> มา โอ้ยมีมานแมนมา ทุกคน มีหมามาให้กำลังใจแล้วมาเร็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 วอุ้ย อุ้ย มาเร็วเจ้าแมง ใจดีใจดีมาแล้ว ใจดีมาแล้วอุ้ยเก่งมากเลยใจดีมาหาแม่ด้วยอุ้ยรัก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  เจไดมาเร็ว เจไดมาอยู่กับแม่มาเฮ้ยสนุกไหม สนุกไหม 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 มันเป็นแบบน้ำเย็นๆแล้วก็ไม่มีผู้คนเลยเราสามารถมาเล่นน้ำแบบแหล่งน้ำธรรมชาติได้
ทางอุทยานเนี่ยพวกขี้กวางเนี่ยซื้อมาแล้ว
มาเลยมาเลย อาโจ แหมจะได้มาเปล่าเล่นเปล่า
มาแล้วใจดีมาแล้วใจดีจะไปเล่นแล้ว
เอ้าใจดี มาเร็วมาเร็ว ใจดีมาเร็ว ใจดีขึ้นมาเร็ว ใจดีขึ้นมาเร็ว ใจดีเก่งมาก ใจดีขึ้นไปทำไม
ได้ไหม
ใจดีขึ้นมาทำไม แล้วใจดีจะขึ้นไปทำไม เหมือนขึ้นไปแกล้งอ่ะ เหมือนมันขึ้นมาแกล้งอ่ะใจดีขึ้นมาเร็ว ใจดีขึ้นมามา ใจดีขึ้นมาแล้วมา
ดันมาดันมาดันมา ดันมาดันมา
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใจดีขึ้นมาทำไมพอขึ้นมาปุ๊บมันก็ไปไหนไม่ได้แล้วใจดี
เผลอแป๊บเดียวไปคาบอะไรมาเนี่ย
เอาอะไรมา
จุ๊มเหม่งมีอะไร จุ๊มเหม่งมีอะไร
โอ้ยใจดีไหวไหมลูกใจดีดูทรมานเนาะ ดูมันดูท่ามันดิ
เฮ้ยทำไมใจดีเป็นอย่างนั้นน่ะ
ใจดีไหวไหม
อยากจะ
ทรงตัวไม่อยู่อ่ะ
ไหวไหมลูก
มา
ใจดีน่าจะทรงตัวไม่อยู่
มา
ใจดีงงว่าทำไมมันแน่นจัง
ใจดี
นางนิ่งมากเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว ทิ้งห่วงยางแล้ว
ใจดีมันจะจมน้ำ ใจดีมันว่ายน้ำไม่เก่งที่เห็นนี่คือใส่ชูชีพตลอดเวลาเป็นโกลเด้นที่ว่ายน้ำไม่เก่งแล้วชอบว่ายน้ำ ตอนนี้เที่ยงแล้วหมาเราก็ยังแบตไม่หมดเลยเรามาดูตรงนี้กันเขาบอกว่าจุดนี้เป็นที่หมาสามารถกระโดดน้ำได้เฮ้ยจุ๊มเหม่ง อยู่กับ butterfly อยู่กับ butterfly ได้ทั้งวันเลยนะทุกคนมันสามารถ เดินเล่นได้ทั้งวันเลยที่เนี่ยอุ้ยสวยมากสวยจังเลยครับ อุ้ยสวยมากโอ้โห สวยจังเลยเฮ้ยน้ำลึกอยู่น้ำลึกอยู่ดูเพลินๆค่ะ YouTube ดูเพลินๆ มาเร็วมาเร็วใจดีมาเร็ว <laughs> ลื่นแล้ว มันลื่น จุ๊บเหม่งมาแล้วจุ๊บเหม่งมาแล้ว จุ๊บเหม่งมาแล้ว เอาไปแล้ว จุ๊บเหม่งไปไหนอะมาเร็วมาเร็วมามาเร็วมามาเร็วมามาเร็ว มามาแล้ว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  มามาแล้ว เจไดชอบมากเลย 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 เจไดชอบมากเลย
โซนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคลองมะเดื่อใช่ไหม
คลองมะเดื่อใช่
เออ
ซึ่งแบบตรงนี้น้ำจะลึกมาก เป็นนางเงือก ใจดีชอบไหมคะว่าใจดีไปไปไป
เวลาเรามาอยู่เงี้ยครับไอ ร่างกายเรามันจะประกอบด้วยจุลชีพเล็กๆเต็มไปหมดเลยไอ้พวกเนี้ยมัน connect กับธรรมชาติได้คือเราอาจจะยังไม่รู้เลยว่าเรามาเงี้ยมันเกี่ยวยังไงวะแต่ว่าสิ่งที่อยู่ในตัวเรามันรู้หมดแล้วเราผ่อนคลายโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
แป้นเชื่อว่าหมามันจะซึมซับความเครียดของคนได้ แล้วก็ถามว่าหมาเราจะคลายเครียดยังไง แป้นศึกษาว่าหมาเขาคลายเครียดโดยการ grounding ปล่อยความเครียดลงสู่อุ้งเท้าเขา อย่างใจดีเนี่ยมันจะเป็นหมาที่เครียดง่าย ไอ้จุ๊มเหม่งเนี่ยก็จะแบบ grounding เก่ง เวลามันเครียดมันก็จะปล่อยออกทางธรรมชาติโดยการเดินทางบนหญ้า การที่ได้สัมผัสหญ้า การที่ได้สัมผัสธรรมชาติพวกนี้มันก็แบบมา relax เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกผู้ร่วมทริปของเรา คุณเจไดคุณเจไดคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันก็ดีนะเจไดไม่แน่ใจเลย
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มาคลองมะเดื่อ ซึ่งปกติเนี่ยเรามาเที่ยวนครนายกบ่อยมาก แต่ว่าเราก็ไม่เคยเข้ามาในเนี้ย คือเหมือนผู้ให้สัมภาษณ์คนนี้ไม่คุยอะไรเลย เราก็เลยเดี๋ยวจะเรียกพี่กิ๊ฟเข้ามาคุยเป็นเพื่อน
แล้วมาช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เป็นกำลังจะเข้าหน้าฝนจริงๆผีเสื้อก็จะเยอะมากเราจะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่ามากๆ
น่าพาหมามานะทุกคน เพราะว่าหมาปล่อยอิสระได้แล้วคือหมาบ้าพลังแบบพวกเราเนี่ยสมควรมาก
ใช่ พวก slow life อ่ะก็มาได้นะเหมือนแบบมาแค่ตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆเล่นเสร็จปุ๊บกินข้าวแล้วก็นั่งกันในแคมป์เงี้ยมันก็ชิลๆ
ได้
สายแคมปิ้งสายแคมปิ้ง
อยู่ได้ทั้งวัน
สายแคมปิ้งน่าจะชอบ
แคมปิ้ง drip กาแฟ
มาปลดปล่อยความเครียดนะคะ ใจดีนะคะ ใจดีอย่าเครียดนะลูกนะเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วยังร้องไม่จบ กิจกรรมวันนี้หลักๆ ก็คืออยากจะรู้ว่าหมาจะแบตหมดกี่โมง
ไม่มีหรอก ถามว่าคนจะแบตหมดกี่โมง
ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบาย <laughs> วันนี้ไปก่อนนะ คนตัดบังคับให้หยุด